SME ตีแตกนะฮะในช่วงท้ายสุดท้ายไม่ทราบว่าใจของท่านผู้ชมนั้นให้แตกหรือว่าไม่แตกในเรื่องราวของ Fasttechno นี่คือทีมงานทั้งหมดนี่คือใครฮะ
นี่ทีมออกแบบฝ่ายโรงงาน
โอ้นี่ฝ่ายออกแบบ โอ้นี่มีฝ่ายออกแบบด้วยนะฝ่ายออกแบบ
มีฝ่ายโรงงานนี่ผู้จัดการโรงงานนะคะเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
อ๋อนี่ผู้จัดการโรงงาน แล้วนี่นะนี่
ลูกสาวคนเล็กค่ะ
โอ้ ลูกสาวเอาถามลูกสาวก่อนเลยเอาไม้ใกล้ๆปากเลย วันนี้คุณแม่จะเจอการซักถามของกรรมการหนูอยากจะบอกคุณแม่ว่าอะไรในขณะนี้ครับ
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ขอให้สู้ต่อไป แล้วก็รักหม่าม้าค่ะ
ถือว่าเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เจ๊เชงอยู่รอดมาจนถึงวันนี้ได้ครับแต่จะรอดเหงื้อมมือของกรรมการของเราได้หรือไม่
คุณปูเราจะเริ่มจากคุณปูก่อนอยากจะรู้ว่าคุณปูคิดเห็นอย่างไรในขณะนี้เชิญครับ
พี่เชงเนี่ยค่ะ ปูนับถือน้ำใจเขานะ ตรงที่เขาเป็นคนที่สู้ดี แต่ว่าด้วยความที่โชคดี หรือที่อาจารย์เขาบอกว่าของใส่เขาเป็นคนมีบุญมาก คือคนรอบข้าง สิ่งแวดล้อม surrounding ช่วยเขาโอบอุ้มเขาให้เขามาถึงขนาดนี้ ปูว่าไอ้พวกเนี้ย ในประเทศอะสู้เขาไม่ไหวหรอก ปูว่านะหนีไปเลย ไปส่งไอ้เล็กๆน้อยๆให้ฝรั่งอะเพราะฝรั่งเขายินดีเขาชอบอะดีกว่าในขณะทุนแค่นี้แต่เราสามารถทำของได้เยอะๆแล้วก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยตัวเองได้เปรียบคนอื่นเพราะว่าเรียนฮวงจุ้ยเรียนดวงเรียนอะไรมาเนี่ยทำไมไม่เอาปรับใช้ อัน
หมายถึงว่าเขาควรจะไปทำ1900
ไม่ใช่ อย่ามาเป็นคู่แข่งฉันสิทำไมเขาไม่เอามาใช้เขาลืมไปหรือเปล่า
เอาละไม่ได้มีผลต่อคะแนนหลักนะแต่ว่ามันเป็นจิตวิทยาคุณปูให้แตกหรือไม่แตก
ค่ะ แตกค่ะ
แตกนะครับ โอ้โห จริงๆไม่แตก
บอกแล้วว่าชอบที่เขาสู้
เอาละมาอย่างน้อยก็ บรรยากาศออกซิเจนก็มากขึ้นแล้วนะ สดชื่นแล้วคราวนี้นะฮะ เอาเสียงแรกเอาเสียงของนายแบงค์ว่าคิดอย่างไรคุณมลบครับเชิญครับ
ธุรกิจ Fasttechno นะครับทำอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับมีจุดเด่นก็คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยชัดเจน ราคาไม่แพงคุณภาพพอได้ ผลิตภัณฑ์หลากหลายอันนี้เป็นจุดเด่นนะครับ แต่จุดอ่อนเนี่ยมันจะมีเยอะนิดนึงนะครับก็ตรงที่ว่า ตัวแปรที่บริษัทควบคุมไม่ได้มีมากเกินไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบที่มี นอกจากนี้เนี่ย ดีไซน์ที่เราทำเนี่ย มันก็เป็นของรุ่นหนึ่ง ยังขาดอีกหลายๆอย่างที่จะต้องไปในกลุ่มที่เรากำลังจะเจาะนั้นไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์เป็นเรื่องที่สำคัญ ครับ
โอ้โห นี่เสียงแรกที่เราต้องการด้วยแต่ฟังประเด็นออกมา เหมือนพายุ โอ้โห เอาละครับเสียงแรกคะแนนแรกครับแตก หรือไม่แตกครับ
แต่ครับ
แตกแล้วนะ โอ้โห ผมเดาไม่ออกเลย เพราะประเด็นฟังมาแล้วแบบเหมือนไม่แตกอะเพราะว่าคุณมรบออกมาเป็นคำแนะนำอย่างเดียวเลยหลายหลายอย่างเลยแล้วประเด็นแตกคืออะไรครับ
ใจครับ
โอ้
คนที่จะทำธุรกิจเรื่องที่สำคัญที่สุดคือใจ
สู้
ใจต้องสู้และรับผิดชอบผมให้เพราะใจของเขา
โอ้โห
ใจสู้มากครับ
ตอนนี้ค่อยๆรับรู้เรื่องราวต่างๆกันไปนะฮะหนึ่งเสียงผ่านพ้นไปแล้วนะฮะก็คงจะดีขึ้น เวลานี้แตกไม่แตกเราก็ยังไม่ทราบเอาขาโหดแล้วนะครับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับรู้เรื่องกันไปเลย เชิญครับ
ธุรกิจของคุณเชงเนี่ยนะฮะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการ เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะฮะประเทศนี้เป็นประเทศที่บ่อเกิดของ ความคิดและการสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลยนะฮะในรายการที่บีแตกเนี่ยไปได้ไอเดียจากญี่ปุ่นมาเยอะมากนะฮะ ธุรกิจเนี้ยจุดแข็งคือตัวคุณเชงและจุดอ่อนก็คือตัวคุณเชง คุณเชงทำงานคนเดียว นะฮะ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีคุณเชงอยู่ธุรกิจนี้แย่เลยนะฮะ เป็นความเสี่ยงมาก ถามว่าทำไมผมรู้เพราะว่าการดีไซน์เอ่ยการตั้งชื่อเอ่ยอะไรทำนองนี้มันคือตัวคุณเชงเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคิดถึงความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะฮะ ความต้องการของลูกค้าต้องตอบให้ได้ว่าลูกค้ากลุ่มไหนเพราะลูกค้าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการแตกเป็นชิ้นๆที่เราเรียก fragment เนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ยนะถึงจะเป็นเรียนอยู่สถาบันเดียวกันแต่มีความต้องการหลากหลายมากเลย และยังอ่านความต้องการของลูกค้าไม่แตก อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราต้องมีวิสัยทัศน์ซึ่งจริงๆเลยต้องมีคำว่าวิสัยทัศน์อยู่นะฮะวิสัยทัศน์คือมองไปข้างหน้าว่าคุณจะเจออะไร ที่อาจจะเป็นอุปสรรคและความเสี่ยงขององค์กร ต้องหาทางลดความเสี่ยงขององค์กรให้มากที่สุดซึ่งไม่ใช่การซื้อเครื่องจักรแค่ 2-3 ล้านบาทนั่นก็ลดความเสี่ยงอันนั้นเนี่ยคือคุณเชงยังไม่สามารถจะเอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้
จบ บรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศของความเครียดตลอดทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่ง แตก หรือไม่แตกครับ
ไม่แตกครับ
ขีดเส้นใต้ตรงไหนอาจารย์ครับเชิญครับ
ทรงตอนแรกเนี่ยดี เรื่อง innovation แต่พอทรงด้านการบริหารด้านการมองการไกลด้านการวิเคราะห์คู่แข่งขันด้านการเพิ่มกำลังการผลิตและด้านบุคลากรไม่ผ่านครับ
สมเป็นขาโหดจริงๆครับ คราวนี้จะแตกหรือไม่แตกก็อยู่ที่นางฟ้าคนนี้แล้วล่ะครับ
คุณวรัตดาครับเชิญครับ
ก็มีหลายๆความเห็นที่เห็นเหมือนกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการมองลูกค้า กลุ่มเป้าหมายบอกว่าคนชั้นกลางๆไม่ชัด ฉะนั้นการทำแบบนี้มันจะทำให้การออกแบบสินค้าการจัดจำหน่ายทั้งหมดไม่รู้เดี๋ยวไปทางนี้ไปทุกทางเลยมันไม่โฟกัสค่ะ ในเมื่อเราทุนน้อยเนี่ย ถ้าเราจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัด เราจะสามารถเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงตรงนั้นได้ มันจะพุ่งแรงงั้นเราจะไปแข่งในตลาดที่อยู่ในชนชั้นกลางซึ่งราคามีความหมายมากแต่เราก็บอกเราจะไปที่ดีไซน์เห็นไหมคะ มันยังไม่คือเหมียวคิดว่าตรงเนี้ย เรื่อง positioning ตรงเนี้ยค่ะอยากให้ คุณเชงดูให้ดีนะคะแล้วก็เรื่องของ การส่งออกอย่ากลัว ซึ่งคนที่ชอบของอย่างเงี้ยในเมืองไทยมีไม่เยอะ จะเป็นฝรั่งซะเยอะ นั้นตรงเนี้ยอย่าไปมองข้ามโอกาสนั้นการกล้ากลัวที่ไปโอกาสผ่านมาแล้วมันผ่านไปเลยนะคะ และการแข่งขันมันสูงมาก
นี่คือคะแนนที่สำคัญนะฮะพอฟังประเด็นแล้วออกมาทางแตกก็ได้ไม่แตกก็ได้ แตกหรือไม่แตกครับ
เอาล่ะครับธุรกิจที่จะพลิกชีวิตจากหนี้100 ล้านจนอยู่รอดมาได้จนถึงวันนี้จะตีแตกได้สำเร็จหรือไม่
แตกค่ะ
โอ้โห โอ้โห แตกนะครับถือว่าให้แตกนะฮะก็เป็นโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปใครอยากจะพูดอะไร
จริงๆ จะบอกว่าวันนี้ที่กลับมาทำได้เนี่ยก็เพราะลูก3 คน ทำให้แม่มีกำลังใจที่กลับมาสู้ถึงแม้บางครั้งมันจะอาจจะไม่ดีทั้งหมดแต่ก็พยายามแล้วก็ ดีที่สุดแล้วนะวันนี้ขอบคุณค่ะ
เอาผู้จัดการ พูดหน่อย
สู้กับเจ้านายทุกคนนะคะทุกคนที่มาที่นี่ก็รักเจ้านาย ก็จะสู้กับเจ้านายต่อไปค่ะ
วันนี้แตกนะฮะ ชีวิตไม่สามารถกำหนดหรือว่าเลือกบางสิ่งบางอย่างได้แต่กำหนดได้จากตัวของท่านเอง และก็ตัวของเราเองนี่คือตัวอย่างของคนที่มีหนี้มีสินล้มไป2 ครั้งใหญ่ๆลุกขึ้นมาได้จากพลังของครอบครัวพลังของลูกและก็ ลูกที่เป็นลูกน้องด้วย มาถึงตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับคนอื่นๆบ้างไหมครับเชิญครับ
ยากลำบากมากนะคะ12 ปีที่ผ่านมา เหมือนขึ้นเหวแล้วก็ตก ค่อนข้างหนักพอสมควรแต่วันนี้จะผ่านได้ไม่ใช่เพราะตัวคนเดียวค่ะ ทีมงานทั้งหมดถือว่าสำคัญมากขอบคุณค่ะ
ผมขอขอบคุณเจ๊เชงจริงๆครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เราได้เห็นว่า ถึงแม้จะมีหนี้สินมากขนาดไหนขอแค่ใจยังสู้ความสำเร็จจะต้องเป็นของเราแน่นอนครับ
ในโอกาสนี้นะฮะเรียนเชิญนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดนะฮะคุณอิสระวงรุ่งด้วยนะครับเรียนเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับแล้วเป็นลูกค้าธนาคารกสิกรไทยตลอดไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ SME ค่ำคืนนี้ตีแตกครับ SME Award นะครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าใครจะได้คะแนนสูงสุด8ธุรกิจเพื่อเข้ารอบสุดท้ายต่อไปนะครับคะแนนมาครับ นี่คือคะแนนนะฮะของ Fasttechno นะครับ 0 0 0 ไม่ใช่ไม่ได้นะฮะเนี่ย เพราะเป็นจุดทศนิยมนะครับ ข้างหน้า เป็นเลข2ตัวนะครับ หรือว่า100เต็ม ออกมาเป็น70นะครับโอ้โห
สุดยอดครับ 70 คะแนนเต็มเป๊ะ โดยเกณฑ์การตัดสินทั้ง 5 หมวด นี่คุณบรรลบให้คะแนน 70 คะแนน ส่วนขาโหดนี่แกกดคะแนนสุดๆครับ ให้เพียงแค่ 67 คะแนน สวนทางกับนางฟ้าของเราครับ ที่ให้คะแนนสูงถึง 73 คะแนน ดังนั้นเมื่อนำคะแนนของทั้ง 3 ท่านมารวมกันแล้วหาร 3 ก็จะเท่ากับ 70 คะแนนเต็มพอดี ส่งผลให้ Fasttechno ของเจ๊เชงรั้งอันดับ 3 รองจากไอมารุและเจ๊กเม้งครับ ยังไงก็ต้องเอาใจเชียร์กันตลอดทั้งปีละครับ
เป็นไงตอนนี้อารมณ์
หายเหนื่อย
สดชื่นหายเลย
หายเลยค่ะ
นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะหนังสือขายดีก็จะถูกตีพิมพ์ไปด้วยนะฮะในเรื่องราวของ Fasttechno มอบไปให้ด้วยนะครับไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนเจ้าของธุรกิจ SME เกิดใหม่นะฮะคุณตั้งต้นเราช่วยคุณตั้งตัวนะครับโดยเครือธนาคารกสิกรไทย ขอบคุณนะครับเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยครับ ขอบคุณไทยเรนคาสุดยอดรถเช่าคุณภาพขอบคุณโรงแรมในเครือบัดดี้กรุ๊ปโฮเทลแอนด์รีสอร์ทครับ ขอบคุณขอกอดทีหนึ่ง แล้วก็พบกับ SME นะฮะวันศุกร์หน้านะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ SME ตีแตกครับช่อง 5 ครับสวัสดีครับ